ข้าราชการด้วยกันเองก็ออกมาเรียกร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมควรเคารพซึ่งกันและกันชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
แกบอกว่าผมใช้ความรุนแรง ผมอยากให้
ทำอะไรผมนะครับ
ไปทำเราไปดีไอมานะ
ผมครับไม่ได้ทำอะไรครับผมต้องถอยออกมาผมต้องถอยมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ
นี่แหละครับ
ผมถอยมาแล้ว
นี่เขายั่วให้
พันตำรวจเอกนิรันดร์อดุลยาศักดิ์ผู้บัญชาการสำนักคดีอาญาพิเศษ1ถึงขั้นต้องยกมือไหว้ขอร้องแกนนำกปปส.และมวลชนที่เข้าไปด่าว่าข่มขู่ไล่ต้อนให้ออกจากที่ทำงาน ไม่ให้ทำร้ายหรือว่ากระทำความรุนแรง
ผมคิดว่าข้าราชการก็คือเป็นคนที่เป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการที่กลุ่มประชาชนหรือว่าผู้ชุมนุมเข้าไปข่มขู่คุกคามถือว่าเป็นการที่ไม่ให้เกียรติกับข้าราชการเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับก็จะรู้สึกว่าโดน หยามเกียรติ หยามศักดิ์ศรีก็ต้องดำเนินตามกฎหมายคือยอมไม่ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา เมื่อนายจุมพลจุนใส นำมวลชนไปปิดล้อมอาคารซอฟต์แวร์พาร์ค ซึ่งเป็นสถานที่ทำงานชั่วคราวของกระทรวงยุติธรรมและ DSI รวมทั้งบริษัทเอกชนอื่นๆ โดยผู้ชุมนุมได้เข้าไปตามชั้นต่างๆเพื่อข่มขู่ข้าราชการและเอาโซ่ปิดคล้องทุกชั้นทำให้ไม่สามารถทำงานได้
ผมว่าไม่สมควรนะครับยังไงเราก็ต้องเคารพสิทธิ ส่วนบุคคลนะครับไม่สมควรที่จะมาใช้ความรุนแรงกับเราแล้วก็กระชากดึงเนื้อตัวเราเนี้ยครับ
ผมมองว่ามันบางทีก็ทำเกินกว่าเหตุเกินไปเพราะว่า เขาเป็นข้าราชการเขายังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในอาคารนะครับ ก็คือ น่าจะ ไม่ถึงกับขั้นรุนแรงเกี่ยวกับไม่ถึงกับเข้าไปจู่โจมในลิฟต์ผมว่ามันก็ ไม่น่าทำถึงขนาดนั้นก็คุยกันก่อนดีกว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้นายชัยเกษมนิติสิริปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ร่วมกันแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ ประณามการกระทำดังกล่าวและชื่นชมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคน ที่มุ่งมั่นทำหน้าที่ตามภารกิจอย่างเต็มที่
การกระทำเช่นนี้นอกจากจะเป็นความผิดต่อกฎหมายแล้ว ยังเป็นการสร้างแบบอย่าง ที่เลวร้ายต่อสังคมอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประเทศไทย กระผมในฐานะอธิบดีซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ขอประณามการกระทำของแกนนำกปปส.และขอเรียกร้องให้ยุติการกระทำอันเลวร้ายเช่นนี้ และถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษจะสามารถใช้อาวุธหรือกำลังเข้าต่อสู้ หรือป้องกันตัวและทรัพย์สินของทางราชการได้โดยชอบด้วยกฎหมาย แต่ก็ได้หลีกเลี่ยงตามนโยบายของรัฐบาลที่ไม่ต้องการให้เกิดการบาดเจ็บหรือล้มตายของประชาชนที่ถูกแกนนำใช้เป็นเครื่องมือ
สถานที่ราชการถือเป็นสมบัติของบ้านเมืองที่ประชาชนเป็นเจ้าของ การกระทำของกปปส.เป็นการทำให้ทรัพย์สินราชการเสียหาย แม้สถานการณ์จะรุนแรงเพียงใดข้าราชการ DSI จะยังคงทำงานต่อไปเพราะเป็นหน้าที่ที่ไม่อาจละเว้นหรือเพิกเฉยได้ จึงขอวิงวอนประชาชนหลีกเลี่ยงการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย และช่วยกันยุติความเสียหายของบ้านเมืองโดยตรง